น้องเจนะพี่จะบอกอะไรให้นะครับน้องเจอ่ะเก่งจริงเหรอทำไมหลบแต่หลังคนอื่นพี่ไม่เข้าใจแล้วเนี่ยเพื่อนเก่าทำไมจำไม่ได้ หัวร้อนปะปวดคอดิกูรู้ไอ้เหี้ยมึงอ่ะมึงแค่ขี้ตีนจะเอาอะไรมาสู้วะไอ้สัตว์กูมองเพิ่งเล่นเจ็ดแปดเดือนไอ้เหี้ยมึงเล่นได้แค่นี้เหรอตกต่ำนะเนี่ยมึงเนี่ยไอ้เหี้ย ลืมกิวเก่าคุยคนเหี้ยอะไรกำพืชมึงอ่ะไอ้สัตว์จำไม่เคยได้เลยดิ
พี่ไม่ได้แพ้ แต่พี่ออมให้
เสียงติ๊งติ๊งติ๊ง
คุยเอ้ยกูเบื่อมึงจริงเลยว่ะ
ช่างแม่งดิ
จะเอาคำไหนมาด่ามึงวะไอ้สัตว์มึงมันแค่แบบเศษสวะที่กูไม่อยากจะทำอะไรอ่ะไอ้เหี้ยคือกูเข้าไปในพีพีนะเว้ยกูเข้าไปนั่ง
เข้าไปเข้ามาต้องพูดเลย
นั่งแล้วก็มองมึงอ่ะไอ้เหี้ยแล้วคือมองมึงโดนคนอื่นเขาตบไอ้เหี้ยกูก็สงสารคือแบบ เชื่ออย่าทำน้องเจกูได้ปะน้องเจเหี้ยพี่อาร์เป็นห่วงจังแต่แบบ
ทุย
มึงแม่งต่อยกูไงแล้วคือกูแบบกูก็ไม่สวนนะเว้ยสี่ห้าทีกูบอกว่ากูไม่เล่นกูขี้เกียจกูเมื่อยแล้วเป็นไงพอกูเอาจริงไอ้เหี้ยโดนตบ
บ้ากูนึกว่าเจ๋ง
ควายหัวร้อนไอ้สัตว์แล้วมาอ้างอดีตโถไอ้เจ
พี่ไม่ได้แพ้ แต่พี่ออมให้
มึงมันแค่แบบ โอ้กูไม่รู้จะด่ายังไงวะไอ้ควาย มึงมันเล่นได้แค่นี้จริงเหรอวะไอ้เหี้ยฝีมือมึงมีแค่นี้เหรอวะแพ้อ้างไอ้วอไอ้เหี้ยไอ้วอควยพวกมึงไอ้วอปะไอ้ควายเหี้ยพวกมึงทั้งนั้นไอ้สัตว์นั่งดู
เจนี่เขาออกเข้างอนคิวหมด
โถ เพื่อนกูเข้าไปดูเฉยๆเพื่อนกูเข้าไปดูไอ้เหี้ยต่อยเพื่อนกูห่วยอะไรคืออะไรน้องเจน้องเจไม่พานดิแพ้ไม่พานดิ
สรุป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 
ทำไมน้องเจต้องพานด้วยพี่ไม่เข้าใจแล้วให้คนอื่นออกตัวให้อะพี่ไม่เข้าใจนะเป็นผู้ชายปะเนี่ยหรือน้องเจเป็นตุ๊ด เวลาพี่พูดอะไรพี่เห็นคนอื่นออกตัวให้ตลอดเลยต้องมีวิมีอะไรมาคอยช่วยน้องเจตลอดเลยเวลาดวลต้องมีคนมาป่วน คือแบบอย่างในคลิปเนี่ยพี่จะดูดบอลมีให้น้องเจให้บาทเดินมาป่วนให้พี่ดูดไม่ได้ แล้วคืออะไรแต่น้องเจก็ตายไงคือยังไงวะพี่ไม่เข้าใจน้องเจว่ะ ถ้าน้องเจเล่นแค่นี้นะพี่บอกเลยน้องเจกลับไปแปรงฟันและนอนนะดูดนมด้วยขวดนมอ่ะชงไว้ ก่อนนอนหรือว่ายังติดนมแม่อยู่หรือยังไง น้องเจจริงพี่อ่ะรักน้องเจนะแต่สิ่งที่น้องเจทำอ่ะมันคือสว่างไงพี่เลยต้องทำอย่างนี้ พี่ไม่อยากจะทำน้องเจเลยนะเว้ยพี่พูดจริงๆ แต่น้องเจแม่งไม่ไหวว่ะมัน
สุดท้ายคำพูดเขาเป็นบายนะ
มันต้องสั่งสอนซะหน่อยคือแบบสั่งสอนน่ะน้องเจแค่แบบของเล่นแต่พี่อ่ะของจริงจำไว้นะเว้ยสมองมึงอ่ะจำไว้นะเว้ยหรือว่ามีแต่ขี้เลื่อยวะไอ้เหี้ย
ขอเป็นบายนะ
หม้อแต่หญิงอย่างเดียวเหรอ จริงๆไม่อยากจะเล่าเลยแต่พี่ชอบกินไวน์ไง แต่เรื่องน้องเจมันต้องเล่าแล้วแหละพี่ว่านะคือแบบไอ้เหี้ยสวะไอ้ควาย
It's been a long day without you, my friend.
นิ่มขนาดนี้นี่มันคนหรือ
And I'll tell you all about it when I see you again.
ขี้กันวะ
We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again.
Damn, who knew? All the planes we flew, good things we've been through, that I be standing right here talking to you about another path. I know we love to hit the road and laugh, but something told me that it wouldn't last. Had to switch up, look at things different, see the bigger picture. Those were the days, hard work forever pays. Now I see you in a better place. See you in a better place. Ah. Uh, how can we not talk about family when family's all that we got? Everything I went through, you were standing there by my side. And now you gonna be with me for the last ride.
It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again.
I see you again.
We've come a long way
Yeah, we came a long way.
from where we began.
You know, we started.
Oh, I'll tell you all about it when I see you again.
Let me tell you.
When I see you again.
Yeah. First you both go out your way and the vibe is feeling strong. And what's small turn to a friendship, a friendship turn to a bond, and that bond will never be broken. The love will never get lost. And when brotherhood come first, then the line will never be crossed. Established it on our own when that line had to be drawn, and that line is what we reach. So remember me when I'm gone. Remember me when I'm gone. How can we not talk about family when family's all that we got? Everything I went through, you were standing there by my side. And now you're gonna be with me for the last ride.
So let the light guide your way. Yeah. Hold every memory as you go, and every road you take will always lead you home. Oh, it's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again.
ไอ้เปียกข้าละสงสารเองจริงๆ
พี่ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะน้องเจไอ้กระจอก
ไม่ขนามือพี่เลย <laughs> ทีหลังขอเก่งกว่านี้หน่อยนะ <laughs>